เช็คที่นี่ จองฉีดวัคซีนโควิดกับเซเว่น ต้องเตรียมอะไรบ้าง สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะกับช่อง TOUKEN SOGOOD นะครับ กับช่องที่มีเนื้อหาสาระดีๆ ทุกอย่างครบครันมาฝากพี่น้องคนไทยด้วยกันนะฮะเราไปตามข่าวนี้กันเลยดีกว่าฮะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ ขอบพระคุณมากครับ ตามที่กรุงเทพมหานครและหอการค้าไทยได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ขยายช่องทางกระจายวัคซีน เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ๆนะครับ ให้กับคนไทย ซึ่งก็ได้เปิดรับลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 ในโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยผ่านเว็บไซต์ www.thairuamjai.com เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพที่มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 59 ปี และไม่อยู่ในกลุ่ม 7 โรคเสี่ยงได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นอกโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงนะครับ บริษัท CPO จำกัดมหาชนผู้บริหาร 7-Eleven นั่นเอง และ 7 Delivery ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 ในโครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย นอกจากเว็บไซต์ www.thairuamjai.com แล้ว โดยการเตรียมความพร้อมของร้าน 7-Eleven กว่า 3,314 สาขา ทั่วกรุงเทพมหานครเป็นจุดบริการให้ความสะดวกในการรับลงทะเบียนตามโครงการดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมนี้นะฮะ 2564 เวลา 12.00 น. เป็นต้นไป ส่วนในวันต่อๆไปจะเริ่มเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งฮะครึ่ง 8 โมงเช้าเลยถึง 6 โมงเย็นนั่นเองนะฮะ สำหรับผู้ที่จะมาลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ร้าน 7-Eleven จะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ และมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใดก็ได้ที่สามารถติดต่อได้ มาแจ้งพนักงานเพื่อช่วยดำเนินตามขั้นตอนผ่านระบบดังนี้ 1. เข้าสู่ระบบไทยร่วมใจตรวจสอบหลักเกณฑ์เงื่อนไข กดให้ความยินยอม ระบุรายละเอียดข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อรับการจัดสรรวัคซีน ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล และระบบจะส่ง OTP ไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการลงทะเบียน แล้วก็กรอกรหัส OTP 6 หลัก เพื่อให้ระบบยืนยันการรับข้อมูลนะครับ และหลังจากได้รับ SMS นะฮะยืนยันข้อมูลให้ทำการตรวจเช็ค เข้าจองนัดหมายฉีดวัคซีนตรวจสอบ และยืนยันข้อมูล ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนหมายเลข 1516 ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวันเลยนะฮะ นี่ก็เป็นระบบของ 7-Eleven นะฮะว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากบัตรประชาชนและ โทรศัพท์ 1 เครื่องนะฮะที่สามารถใช้เน็ตได้นั่นเองนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเราตอนนี้นะยังไงก็ไปลงฮะฉีดกันเยอะๆฮะ ก็เอาใจช่วยให้โควิดหายวันหายคืนนะฮะพวกเราก็ได้กลับมาทำงานกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ